Taste me please หมอครับ รับรักผมหน่อย ปรียากานต์ Chapter ยี่สิบสาม ไม่จำเป็น ไม่ได้มาเดินเล่นที่อ่างแก้วตั้งนาน อวัสยาเปรยเบาๆ ขณะที่วริธรกำลังจูงมือเธอเดินเที่ยวรอบอ่างเก็บน้ำชื่อดังโซนหน้ามหาวิทยาลัย ด้วยความที่เป็นนักศึกษาสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้เรียนในมอแค่ปีเดียวก็ต้องย้ายไปอยู่หอฝั่งโรงพยาบาล จึงไม่ค่อยได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศในมอเท่าไหร่ ต่างจากวริธรที่สิงสถิตอยู่ในมอตั้งแต่ปีหนึ่ง จนถึงตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้ว ที่เขาใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นตามอำเภอใจ ความทรงจำในรั้วมหาวิทยาลัยก็ย่อมจะมีเยอะกว่าอีกฝ่ายเป็นธรรมดา ถ้าให้เดา เด็กเนิร์ดอย่างคุณวันๆน่าจะอยู่หอท่องตำราใช่ไหม ยายตะวันก็รักเรียนเหมือนกับอวัสยานี่แหละ แต่รายนั้นเป็นเด็กเนิร์ดที่ไม่ใส่แว่น ช่วงไหนที่น้องสาวมีสอบ วาริธรจะได้เห็นเจ้าหล่อนคลุกอยู่กับบ้านทั้งวัน ไม่ก็นัดออกไปติวกับเพื่อน บอกเลยว่าต่างจากเขาคนละขั้ว ยังเคยคิดเล่นๆว่าชีวิตแบบนั้นน่าเบื่อจะตาย ใครจะไปรู้ว่าสุดท้ายเขาจะมาตกหลุมรักเด็กเนิร์ดที่ยืนอยู่ข้างๆ ว่าใครเนิร์ด เดี๋ยวเถอะ หญิงสาวเก๊กหน้าดุ แกล้งบีบมือเขาแรงๆ ให้รู้ว่าไม่พอใจ หารู้ไม่ว่าการกระทำเช่นนั้นทำให้ชายหนุ่มรู้สึกคันยุบยิบในใจ เหมือนถูกขนนกไล่ผ่านเบาๆ คุณหมอทำไมน่ารัก คิดแล้วก็เขิน เลยหยุดเดิน แล้วหยิบลูกอมออกมาแกะใส่ปากอันนึง ส่วนอีกอันยื่นให้ อวัสยาก็รับไปกินโดยไม่อิดออด แก้มเนียนที่ตุยออกมาเล็กน้อยนั้น น่ารักจนชวนให้คนอยากรังแก เย็นไว้ไอ้เมฆ ท่องไว้ ไม่รีบ ไม่รีบ ว่าจะถามตั้งนานแล้ว ทำไมคุณถึงชอบให้อมยิ้มฉันล่ะ เท่าที่วัสยาจำได้ ครั้งแรกที่เขายื่นอมยิ้มให้ เธอปฏิเสธว่าไม่ชอบของหวาน แต่เขาก็ยัดเยียดให้อยู่ดี กระทั่งครั้งหลังๆ เธอขี้เกียจพูดแล้ว เขาให้เธอก็รับไว้ บางทีก็หยิบมากินตอนที่อารมณ์บ่จอย คุณยิ้มสวยมาก ผมอยากให้คุณยิ้มเยอะๆ คนบ้า ว่าแล้วก็หยิกต้นแขนเขาแก้เขิน มือเล็กๆของเธอเลยถูกเขายึดไว้อีกครั้ง และตอนนี้เขากำลังหลุบตามองเธออย่างเอ็นดู ผมพูดจริง อวัสยาคงไม่รู้ตัว หน้านิ่งๆของเธอก็ว่าสวยแล้ว แต่พอเธอยิ้ม ใบหน้านี้กลับน่ามองยิ่งกว่า โดยเฉพาะเวลาเธอเขิน น่ารักจนใจเจ็บ เขาถึงชอบเย้าแหย่เธอทุกทีที่อยู่ด้วยกัน จังหวะกำลังได้ ขอเป็นแฟนเลยดีไหมวะ สายลมโชยเอื่อยริมอ่างแก้วในเวลานี้ นับว่าเป็นบรรยากาศโรแมนติกใช้ได้ เหมาะแก่การขออวัสยาคบอย่างเป็นทางการ แต่วันนี้โชคไม่ค่อยเข้าข้างวริธรเท่าไหร่ เพราะก่อนที่เขาจะได้เอ่ยปาก ก็ดันมีคนเข้ามาขัดจังหวะพอดี เอ้า พี่เมฆมาทำอะไรคะ มาเดินเล่นน่ะ แจนล่ะ เพิ่งสอบเสร็จเหรอ เพิ่งสอบเสร็จเลยมาวิ่งเรียกเหงื่อสักหน่อยนะคะ พี่เมฆกำลังจะพาแฟนไปกินข้าวใช่ไหม ไม่แนะนำให้แจนรู้จักหน่อยเหรอคะ สาวสวยในลุค sport girl เหล่มองพลางยิ้มน้อยๆ อวัสยาที่พยายามดึงมือออกจากมือเขาตั้งแต่มีคนเข้ามาทักแต่ไม่สำเร็จเลยได้แต่ยิ้มตอบไป ในใจก็นึกสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงดูสนิทสนมกับเขาจัง ไว้โอกาสหน้านะ วันนี้พี่รีบ ว่าแล้วก็คว้ามืออวัสยาเดินจ้ำพรวดพรวดออกมาจากตรงนั้น พอไปถึงรถมอเตอร์ไซค์เวสป้าที่จอดอยู่ข้างๆลานต้นสักก็หยิบหมวกกันน็อกมาสวมให้ ชิงพูดขึ้นก่อนที่เธอจะได้อ้าปากถาม แฟนเก่านะ จบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อ อวัสยาครางรับในลำคอ แวบแรกที่เห็นน้องแจนคนนั้น เธอก็คิดว่าอีกฝ่ายเป็นเด็กสาวที่ดูสดใสร่าเริงดีจัง แถมยังสวยมากด้วย แต่พอรู้ว่าหล่อนเป็นแฟนเก่าของเขา ความรู้สึกหน่วงหนึบในใจ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ คิดแต่จะเอาตัวเองไปเทียบกับฝ่ายนั้น แล้ววนกลับมาที่คำถามที่ว่า เพราะอะไรเขาถึงมาจีบผู้หญิงน่าเบื่ออย่างเธอ ไม่ว่ามองอย่างไรก็ไม่เข้าเขาสเปคคนเก่าของเขาเลยสักนิด คุณมีอะไรจะถามไหม ถ้าไม่มีผมจะออกรถแล้ว หิวมาก วาริธรงอข้อนิ้ว เคาะหมวกกันน็อกเบาๆ อวัสยาเลยทำปากยื่นพองแก้มออกนิดๆ ทำไมถึงชอบทำเหมือนโตกว่าอยู่เรื่อยเลยล่ะ ตัวเองเด็กกว่าแท้ๆ คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน เมื่อกี้นี้คือแฟนคนที่เท่าไหร่ วาริธรกรอกตาครุ่นคิด เอาวะ กล้าถามก็กล้าตอบ ไม่เคยนับจริงจังซะด้วยสิ แต่คิดว่าไม่น่าเกินยี่สิบนะ ฮะ ยี่สิบ ตกใจอะไร บางคนคบแค่เดือนเดียวก็เลิกกันแล้ว จำนวนมันเลยดูเหมือนเยอะ แต่ผมคบทีละคนนะ สาบานได้ ท่าทีร้อนตัวของชายหนุ่มทำให้อวัสยาอดหมั่นไส้ไม่ไหว ยื่นมือไปบิดเนื้อตรงเอวของเขาหนึ่งที พร้อมกับขึงตาใส่อย่างดุร้าย สาบานแล้วเอานิ้วมาไขว้กันทำไมก่อน คนกะล่อนเอ้ย โธ่ผมเปล่ากะล่อนนะ ออกจะจริงจังจริงใจ รอยยิ้มทะเลนยังไม่จางไปจากใบหน้าของชายหนุ่ม อาจเพราะช่วงนี้เป็นช่วงสอบกระมัง นายช่างทรงโจรของเธอเลยโกนหนวดโกนเคราสะเกลี้ยงเกลา เสื้อผ้าที่สวมอยู่ก็เป็นชุดนักศึกษาถูกระเบียบเป๊ะ ถึงแม้จะยับยุยี่ไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าพอรับได้ แต่ผมเขายาวไว ไม่เจอกันไม่นาน ก็ยาวลงมาเกือบถึงบ่าแล้ว คาดว่าอีกไม่นานคงกลับไปยาวเท่าเดิม แล้วกับคนเมื่อกี้ทำไมถึงเลิกกันล่ะ หล่อนออกจากสวยขนาดนั้น หุ่นก็ดีมากด้วย ดูแล้วถ้าไม่เป็นดาวคณะก็คงเป็นเชียร์ลีดเดอร์ โอ๊ย คิดแล้วอวัสยาก็อยากย้อนเวลากลับไปตอบตกลงตอนรุ่นพี่ที่หลีดมาทาบทามเธอกับลวิตราให้ไปคัดลีดจริงๆ น้องเขามีโลกสองใบ ผมเลยบอกเลิก อ๋อ อวัสยาพยักหน้ารับรู้ก่อนจะถามต่อ ว่าแต่ในบรรดาแฟนยี่สิบคนนี่รวมน้องเฟิร์นแล้วหรือยัง เจอคำถามนี้เข้าไปวาริธรถึงกับทำหน้าเหวอ ใบเฟิร์นเกี่ยวอะไรด้วยนั่นเพื่อนสนิทยายตะวันไม่เคยคบกันสักหน่อย ค่ะไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว อวัสยามองคนตรงหน้าอย่างหมั่นไส้ ไม่เคยคบกันก็จริงแต่ตามเขาไปถึงเชียงรายพอรู้ว่าบุรณีอุ้มท้องลูกของทีทัศน์ก็มาตามหาข้อมูลจากเธอให้ควักกล้าสาบานไหมว่าไม่คิดอะไรเลยฮึม ขี้หึงเหมือนกันนะเรานะ อยู่ดีๆแก้มเธอก็ถูกเขาดึงจนยืดแถมยังทำหน้าตาทะเลนใส่ไม่สลดเลยสักนิด นิสัย ใครว่าฉันหึงคุณมั่วแล้ว พยายามเบี่ยงแก้มหนีแต่มีหรือว่าเธอจะหนีมือกาวของอีกฝ่ายพ้นก็ยังดีที่ตอนนี้เขาไม่ดึงแก้มเธอแล้วแนบฝ่ามือลงกับแก้มของเธอแทน เรื่องแฟนเก่านั่น ผมย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้เวลานี้ ผมกล้าพูดว่าหมอกไม่จำเป็นต้องหึงผมเพราะผมมีแค่หมอกคนเดียว จู่ๆอวัสยาก็รู้สึกว่าหัวใจตัวเองเต้นแรงขึ้นแรงขึ้นในใจเธอร้องบอกว่าต่อให้นี่คือคำโกหกเธอก็พร้อมจะเชื่ออย่างไร้ข้อกังขา ยามเมื่อดวงตาวาวสายภายใต้กรอบแว่นช้อนขึ้นมาก็สบประสานกับสายตาของอีกฝ่ายเข้าพอดี ให้ตายสิอยากจูบชะมัด สีหน้าแววตาเช่นนี้ของเธอมันน่ารักเกินไป วาริธรชักจะห้ามใจไม่ค่อยไหว แต่ตรงนี้คือลานสักหน้ามหาวิทยาลัยคนเดินเล่นริมอ่างแก้วกันขวักไขว่ไปหมดเขาไม่น่าหนาขนาดนั้น แล้วอีกอย่างเขายังไม่ได้ขอเธอเป็นแฟนเลย เอาวะไอ้เมฆ ฮึบไว้ก่อนฮึบโว้ย เคลียร์แล้วใช่ไหมไปกินข้าวกัน ว่าแล้วก็ดึงแก้มเธออีกหนึ่งทีก่อนจะสตาร์ทรถก็ไม่ลืมดึงมือเธอมากอดเอวไว้แล้วค่อยแว้นรถเวสป้าคู่ใจไปยังตลาดหน้ามอ อวัสยายังดื่มด่ำกับความรู้สึกที่มีลมตีหน้าตอนซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้ไม่ทันไร วาริธรก็ขับเวสป้าไปจอดหน้าร้านหนึ่งที่บนหลังคามีป้ายล้อมด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี เขียนไว้ว่านมปั่นขั้นเทพ ร้านผมเองที่เคยเล่าให้คุณฟัง วาริธรจัดการถอดหมวกกันน็อกให้อวัสยาก่อนจูงมือเธอเข้าไปในร้านพาไปนั่งเก้าอี้ทรงสูงหน้าบาร์ที่มีผู้ชายตัวใหญ่ๆคนหนึ่งกำลังเช็ดแก้วอยู่ วันนี้ลมอะไรหอบมาครับนายช่างอ๋อสงสัยจะเป็นสายลมแห่งความรักดรัณภพยิ้มกว้างรีบวางแก้วในมือลงเมื่อเห็นว่าวันนี้เพื่อนไม่ได้มาคนเดียวแต่พาคุณหมอแว่นคนสวยของมันมาด้วย ระ นี่มันวัน grand opening หรือไร หยุดเลยไอ้แดน ไว้หน้ากูหน่อยถ้าคุณหมอเขาเทกูเพราะมีเพื่อนเพี้ยนๆอย่างพวกมึงจะรับผิดชอบไหวเหรอ วริธรพูดเสียงปกติกับเพื่อนแต่พอหันไปคุยกับอวัสยาเท่านั้นแหละเสียงเล็กเสียงน้อยขึ้นมาทันที เพื่อนผมค่อนข้างแปลกหมอกอย่าถือสาเลยนะไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเต็มเต็งแต่ก็จริงใจ ไม่เต็มเต็งพ่อง ดารันพบด่าเพื่อนหนึ่งทีก่อนจะยื่นมือไปตรงหน้าคุณหมอแว่นที่ได้ยินเพื่อนเพ้อถึงมานานแต่เพิ่งได้มีโอกาสเจอตัวจริงเพื่อ shake hand ดารันพบครับเรียกแดนก็ได้ หมอกค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณแดน อวัสยาเห็นอีกฝ่ายยื่นมือมาก็ทำท่าจะเขย่ามือทำความรู้จักแต่กลับถูกใครบางคนคว้ามือไปกุมไว้ซะแน่น พ่อมึงเป็นฝรั่งเหรอเก็บมือไปซะ หมาหวงก้าง ดารันพบบ่นลอยๆแต่คำบ่นนั้นกลับทำให้อวัสยาต้องอมยิ้ม เพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าวาริธรเป็นคนขี้หวงแม้แต่กับเพื่อนสนิทยังไม่เว้น สงสัยเธอจะถูกความรักบังตาอย่างที่ลวิตราว่าจริงๆกระมัง เพราะเธอมองว่ากิริยาหวงก้างแบบนี้มันช่างน่ารักเหลือเกิน แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง วันนี้มึงสอบวันสุดท้ายนี่หว่าฉลองหน่อยไหมเดี๋ยวกูโทรตามไอ้ริวกับไอ้ฉัดแป๊บ ไม่ต้องไม่ต้องกูต้องไปส่งหมอกดื่มไหมครับรู้จักไหมครับไอ้คุณแดน วาริธรยักคิ้วให้ส่วนดารันพบกำลังกรอกตา ทุยมึงก็กล้าพูดเนาะเมื่อก่อนใครชอบแดกเหล้าจนเมาเหมือนหมาให้พวกกูเก็บศพกลับหออย่าให้กูได้แฉ คุณแดนแฉได้ตามสบายนะคะ ทางนี้รอฟังอยู่ อวัสยาเอ่ยยิ้มยิ้มแต่กลับต้องสะดุ้งเมื่อถูกเขาโอบไหล่ ใบหน้าหล่อเหลายื่นเข้ามาใกล้ๆอย่างกระทันหัน คุณอยากรู้อะไรก็ถามผมฟังจากไอ้พวกนี้ต้องเอาร้อยหารแล้วกรองด้วยผ้าขาวบางอีกห้าชั้นเชื่อถือไม่ได้ ไอ้ฮาพูดสกูเสียหมาหมอหมอกอย่าไปเชื่อไอ้เมฆนะครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นมันนั่นแหละตัวดี ดารันพบโวยวายขณะที่วริธรหัวเราะร่าส่วนอวัสยายิ้มแห้งเอามือดันกรอบแว่นเข้ากับสันจมูกพลางคิดในใจ ผู้ชายแก๊งนี้สงสัยจะไม่มีใครปกติเลยสักคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปรียากานต์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ